สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งขึ้นมานะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นโปรแกรมแบบนี้นะคะ เราจะมาทำโปรแกรมแบบนี้ ก็คือเราจะลองเล่นโปรแกรมดูก่อนก็คือเราถ้าเกิดเราเลือกชาไทยกับชาเขียวใช่ไหมคะ บวกกันจะได้เก้าสิบใช่ไหมเรากดส่วนลดเลือกเมนูปุ๊บพอเรากดคิดเงินแล้วก็จะมีแบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็คือเหมือนกับโปรแกรมคิดเงินเวลาเราสั่งของอะไรพวกนี้นะคะ โอเค ก็มาเริ่มกันนะคะ ก็คลิกคลิกไฟล์คลิก new แล้วก็โปรเจกต์ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ โอเคได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาขยายอ่าขยายอ่าช่องทำงานของเรานะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ตกแต่งก่อนนะคะ ตกแต่งพื้นหลังสักหน่อย เอาเป็นสีนี้ โอเคค่ะ ร้านที่เราจะทำนะคะ ไม่ใช่ร้านชานมไข่มุกแบบเมื่อกี้นี้นะคะ แต่จะเป็นร้านขายหนังสือนะคะ ก็มาเริ่มกันนะคะ มาที่ toolbox ค่ะ แล้วก็ label อ่า label นะคะ ก็เปลี่ยนเป็นร้านหนังสือ โอเค แล้วก็เลือกฟอนต์นะคะ ตัวยี่สิบสี่ตัวหนา แล้วก็เอียง โอเค นี่นะคะร้านหนังสือ เสร็จแล้ว มาที่ group box ค่ะ group box นะคะ เป็นเครื่องมือที่พอเราพิมพ์อะไรไปแล้วเนี่ย ไม่ว่าอะไรที่จะอยู่ใน group box ก็ตามนะคะ เมื่อเราพิมพ์ไปแล้ว มันจะไปทางบล็อกเวลาที่เราย้ายนะคะ โอเคค่ะฉีกแล้วก็เป็นชื่อหนังสือ เลือกฟอนต์นะคะ ยี่สิบคลิกโอเค อันนี้เอาใหญ่กว่านี้หน่อยละกัน เอาเป็นยี่สิบโอเค อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาที่ checkbox ลากแล้วก็วางเลยค่ะ เราจะทำทั้งหมดสาม checkbox ด้วยกันนะคะโอเคค่ะ แล้วก็เขียนชื่อหนังสือไปเลยค่ะอ่าสมมติว่าเราเอาเป็นอันนี้นะคะ กฎหมายทั่วโลก ราคา สามพัน สามพัน ละกันนะคะ เป็นหนังสือพรีเมียมเนาะ สามพันบาท โอเค ก็อันนี้ก็เป็น หนังสือเตรียมสอบ เตรียมสอบปวชแล้วกันค่ะ เตรียมสอบปวช ราคาสัก สามร้อยแปดสิบบาท อันนี้ก็สาม สถานที่น่าเที่ยวอ่ะ สถานที่น่าเที่ยว เอาเป็น เอาเป็น สองร้อยห้าสิบละกันนะคะ โอเค ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทุกคนจะสังเกตได้ว่า เจ้าตัว group box เนี่ย ถ้าเกิดว่าหัวข้อเราเขียนขนาดไหน ฟอนต์ไหน หรือว่าตัวเท่าไหร่นะคะ มันก็จะขึ้น เป็นแบบนั้นเลยนะ ขึ้นแบบเหมือนกันนะคะ โอเค ทีนี้ก็ลากมาอีก group box หนึ่งนะคะ จะเป็นส่วนลดและอันนี้ ส่วนลดสมาชิกนะ ทีนี้จะเรียก Radio Button นะคะ มาสองอันนะ อ่ะ อันแรกก็เป็น สมาชิก ใหม่ สิบ เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นสมาชิกเดิมนะคะ สิบห้า เปอร์เซ็นต์ อ่า เราจะพูดถึงความแตกต่างระหว่าง Checkbox กับ Radio Button นะคะ โดย Checkbox เนี่ยจะเป็น อ่า การทำการเลือกได้หลายตัวเลือกนะคะ ในครั้งเดียว ส่วน Radio Button เนี่ยก็คือจะเป็นการเลือกได้เพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราเลือกเพศนะคะ ถ้าเราเลือกเพศชายก็จะเลือกเพศหญิงไม่ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เหมือนในแบบฟอร์มนะคะ ประมาณนั้นนะ โอเค โอเคค่ะ ทีนี้ตามด้วยตัวราคาเมื่อกี้นี้นะคะ เราเอา text box ขึ้นมาก่อนนะคะ ลากแล้วก็วางลงไป กด multiline ทุกครั้งนะคะ เพื่อที่จะได้สามารถย่อขยายได้อิสระนะ C Control C Control V อันนี้ใหม่ Control C Control V โอเค โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ text box ทั้งสามตัวนี้นะคะ เราจะเอาไว้อ่านอย่างเดียวนะคะ เอาไว้ดูอย่างเดียว จะไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ ให้เราหาคำว่า read only นะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เป็นจาก false นะคะ เป็น true นะ ทั้งหมดเลยนะคะ จาก false ให้เป็น true โอเคค่ะ ตามนี้ จากนั้นนะคะมาที่ toolbar อีกทีหนึ่งแล้วก็มาที่ label วางไปนะคะ พิมพ์ไปค่ะ รวม รวมราคา ขนาดนะคะ ยี่สิบ คลิกโอเคก็จะได้ประมาณนี้นะคะ Control C Control V ไปเลยนี่ก็เป็นส่วนลดนะคะ อ่า ตามด้วยสุดท้ายแล้วนะคะ button ลากมาค่ะ เป็นปุ่มคิดเงิน พอเรากดแล้วทุกอย่างก็จะรันออกมาแบบเมื่อกี้นี้นะคะ คลิกโอเค ก็ประมาณนี้ นะคะ ทีนี้เราจะมาเข้าสู่การ เขียนเว็บแล้วนะคะ วี บี ก็ดับเบิลคลิกไปที่คิดเงินนี้เลยนะคะ เราจะมาตั้งตัวแปรกันนะคะ เพื่อที่เราจะเอามาคำนวณนะคะ ตัวแปรจะมีทั้งหมดสองอย่างด้วยกัน แล้วก็เพิ่ม เริ่มด้วยคำว่า dim นะคะ เราจะทำทั้งหมดสองบรรทัดด้วยกันนะคะ ตัวแปรก็คือบรรทัดแรกจะเป็นบวกธรรมดานะคะ คิดหาเงินธรรมดา แล้วก็อันที่สองเนี่ยจะเป็นส่วนลดนะคะ แล้วก็มาเริ่มอันแรกก่อนนะ เป็น dim นะคะ ตามด้วย เอ ศูนย์ นะคะ แล้วแต่คนนะคะว่าจะตั้งตัวแปรว่าอะไรนะคะ A B C ประมาณนี้นะคะ S แล้วก็เราจะใส่เป็นตัวเลขก็เป็น in นี้ นะคะ โอเคแล้วก็ dim อีกอันนึงนะคะที่เป็นการหา ส่วนลดนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ โอเค เอ เอส แล้วก็ double ที่ต้องเป็นที่ต้องเป็น double นะคะ เพราะว่า มันจะได้ทศนิยมได้เนาะ โอเคค่ะ แล้วก็ เพื่อที่จะให้ตัว text box นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กดอะไรแล้วเป็นศูนย์เนี่ย ก็ เขียนไปก่อนนะคะว่า text box box หนึ่ง dot text เท่ากับ ศูนย์ นะคะ มันจะได้ขึ้นศูนย์ให้ จากนั้นค่ะ เราก็มาสู่ตัวหลักของเรานะคะ if ตัว if นะคะ จะเป็นคำสั่งหลักในเรื่องของโปรแกรมนี้เลยนะคะ ก็มา if checkbox หนึ่ง นะคะ dot check dot check เท่ากับ true true สิ เท่ากับ true นะคะ แล้ว ความหมายของมันนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเลือกตัว checkbox หนึ่งนะคะ แล้วยังไงต่อ แล้ว a นะคะ จะเท่ากับ เมื่อกี้ที่เราบอกว่ากฎหมาย สามพัน นะคะ จากนั้นก็ เอ ศูนย์ เอ ศูนย์ นะคะ ก็คือ จะมีความหมายนะคะ คล้ายๆกับเป็น text text box หนึ่งนะคะ เป็นคล้ายๆกับเป็นตัวแปรของตัว text box หนึ่งนะคะเท่ากับ A โอเค โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ต่อกันที่ checkbox สองนะคะ จะบอกว่าตัว checkbox นะคะ ถ้าเกิดเราทำเป็น checkbox หนึ่ง text ที่ไม่ใช่ตัว check นะคะ มันก็จะขึ้น error นะคะ เพราะว่าตัวนามสกุลมันเนี่ยไม่ถูกนะคะ โอเค ก็มาเริ่ม if ที่สองกันนะคะ Checkbox สอง dot check เท่ากับ true แล้ว a เอ้ย b นะคะ เปลี่ยนตัวแปรใหม่นะ b เท่ากับ สามร้อยแปดสิบใช่ไหม นี่นะคะ สามร้อยแปดสิบบาท ก็ เอ ศูนย์ ทีนี้ก็จะเป็นการคำนวณแล้วค่ะ ก็จะเป็น a บวก b นะคะแบบนี้นะคะ ก็มาอันที่สามนะคะ เราสามารถคัดลอกวางได้นะคะ Checkbox สาม check to then อันนี้เป็น สองร้อยห้าสิบ เปลี่ยนจาก B เป็น C ด้วยนะคะ งั้นก็จะเป็น A บวก B บวกกับ C นะคะ ประมาณนี้ โอเค จากนั้นนะคะก็ปิดท้ายด้วย text box หนึ่ง text เท่ากับ เอ ศูนย์ นะคะ ก็คือเป็นการแสดงผลนะคะ ค่าของเจ้าตัว เอ ศูนย์ ให้อยู่ใน text box หนึ่งนะคะ จากนั้นค่ะทุกคนเราก็จะเข้าสู่การหาส่วนลดกันนะคะ ก็เริ่มเลย if เป็น radio แล้วนะคะ radio button หนึ่ง dot check เท่ากับ true แล้ว ดี หนึ่ง จะเท่ากับ วงเล็บ เอ ศูนย์ นะคะคูณด้วย สิบ หารด้วยหนึ่งร้อย อ่า สูตรคำนวณนี้นะคะก็จะเป็นสูตรคำนวณที่เอาไว้หาส่วนลดนะคะที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะ สิบกับสิบห้าอันนี้นะคะ โอเค ต่อค่ะ if เราสามารถคัดลอกได้นะคะทุกคน Control C Control V ใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ตามด้วยการแสดงผลของ text box สอง แล้วก็ text box สาม นะคะ แสดงผล text box สอง นะคะ text box สอง dot text text เป็นเท่ากับ ดี หนึ่ง ต่อไปก็ text box สาม dot text นะคะ จะเท่ากับ เอ ศูนย์ ลบ ดี หนึ่ง นะคะ ก็คือการเอาตัวราคาเต็มลบกับตัวส่วนลดนะคะ ทีนี้โค้ดเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กด Control S ได้เลย แล้วก็มาหน้านี้นะคะ มาดูกันว่าเราจะรันถูกไหมนะคะ คลิกรันได้เลย อ่า ก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะคะ เราเอากฎหมายโลกกับเตรียมสอบปวช เป็นสมาชิกเดิม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กดคิดเงิน อ่า ก็จะขึ้นประมาณนี้นะคะ เป็นราคาเต็มคือ สามพันสามร้อยแปดสิบ บาท มีส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนลดก็คือเป็น ห้าร้อยเจ็ด บาท แล้วก็ราคาที่ต้องจ่ายคือ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะคะ ลองเปลี่ยนเป็นเอาอย่างนี้อย่างเดียวแล้วเป็นสมาชิกใหม่นะ นี่นะคะ ก็ส่วนลดสองสิบแปดบาท ประมาณนี้ อ่า นี่นะคะ โอเคค่ะ การทำโปรแกรมนะคะ ซื้อขาย คล้ายๆกับการซื้อขายออนไลน์นะคะ การใช้ Checkbox Radio Button นะคะ ในการคิดเงิน คิดเงินสินค้านะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ทุกคนก็ลองไปทำเพิ่มเติมจากส่วนนี้ได้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ที่เสียเวลามารับชมค่ะ ค่ะ